โอเคครับ เรื่องต่อมาครับเป็น operation set นะครับ ครูแนะนำเรื่อง operation ก่อนนะครับ คำว่า operation นักเรียนรู้จักมานะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ operation คืออะไร operation ก็คือการกระทำนะครับ อย่างเช่นนักเรียนรู้จัก อะไรดีอ่ะ นักเรียนรู้จักมานานแล้วก็คือบวก ลบ คูณ หาร นี่คือ operation นะครับ ก็คือการสร้างจำนวนใหม่ นะครับ จากการ ดำเนินการนะครับ แต่ละตัวเนี่ยเรียกว่า operator นะครับ เรียกว่า operator 5บวก3ได้ 8 คือการสร้างจำนวนใหม่จากเดิม 2จำนวน นะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือ operation เรียกว่า operation นะครับ แต่ละตัวเรียกว่า operator แต่ละตัวก็มีวิธีการนะครับ ในการดำเนินการต่างกัน อย่างเช่นบวกก็คือการนับเพิ่ม ลบก็คือการนับลด นะครับ คูณหารก็คือการนับเพิ่มทีละเท่าๆกัน การนับลดทีละเท่าๆกันนะครับ การบวกลบคูณหารก็คือการกระทำระหว่างจำนวน นะครับ เป็น operation ของจำนวนนะครับ แต่เรื่องเซตนะครับ เรื่องเซตก็มี operator เหมือนกันนะครับ operation เหมือนกัน ก็คือจะมี 1 ก็คือ union ครับ ใช้สัญลักษณ์นี้นะครับ 2 intersect intersection ครับ 3 ก็คือ complement นะครับ complement อ่านอย่างนี้ครับ A prime 4 ก็คือผลต่างนะครับ ก็คือ A ลบ B นะครับ เราจะเรียนทั้ง 4 เรื่องนี้นะครับ ในบทนี้ในเรื่องนี้นะครับ โอเค ย้อนกลับมาเมื่อกี้นี้ นะครับ อันดับแรกเลยคือการ union ครับ union คืออะไร union คืออะไร union คือการสร้างเซตใหม่นะครับ ที่ประกอบไปด้วยครูเขียนตรงนี้เลยนะครับ เซตใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย เขียนว่า A union B เขียนอย่างนี้นะครับ A union B เซตใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับ ประกอบด้วยสมาชิกของ A หรือของ B หรือเป็นทั้ง2เซตนะครับ เอาง่ายๆเลยครูพูดว่า union คือการ สร้างเซตใหม่ที่เกิดจากการเอาหมดครับ คำว่าเอาหมดของครูคืออะไรดูนะครับนักเรียน เซต A มี 0 1 2 3 นะครับ เซต B มี 1 3 5 7 เพราะฉะนั้น A อ่านว่า A union B คือ ครูเขียนนะครับ 0 1 2 3 1 3 5 7 นี่นะครับ เอาหมดเลยครับ 0 1 2 3 เนี่ยเอามาจากใคร มาจาก A ครับเนี่ย 0 1 2 3 1 3 5 7 เอามาจากใคร เอามาจาก B ครับ แต่ที่ในเรื่องของเซตเนี่ย ถ้าซ้ำกัน 2 ตัวหรือมากกว่านั้นนะครับ เราจะเขียนเพียงแค่ตัวเดียว นะครับ 5 7 ได้แค่นี้ครับนี่ได้แค่นี้ เราจะตัด 1 ที่ซ้ำออกเขียนมีแค่ตัวเดียวนะครับ3ที่ซ้ำออกเขียนมีแค่ตัวเดียวนะครับ เรียนสังเกตนะครับว่าเซต A เนี่ยมีสมาชิก 4 ตัว 4 ตัวนะ เซต B ก็มี 4 ตัว มันซ้ำกันกี่ตัวครับ ซ้ำกัน 2 ตัวก็คือ 1 กับ 3 4บวก4เป็น 8 แล้วลบออกตัวที่ซ้ำคือ 2 นะครับ จะเหลือเพียงแค่ 6 ตัวนะครับ ลองดูตัวอย่างที่ 9 เซต M เซต M นะครับ มี 1 2 3 4 แล้วก็ มากขึ้นไปเรื่อย <coughs> ส่วนเซต N นะครับ ก็มี 1 2 3 4 แค่นั้น จงหา N union M นะครับ N union M ก็คือได้เท่านี้ครับ ซ้ำกันใช่ไหม1 2 ซ้ำใช่ไหม3 ซ้ำใช่ไหม4 ซ้ำใช่ไหม เอาหมดเลยครับ นะครับ นักเรียนเห็นได้ว่า M กับ N เนี่ยเกี่ยวข้องกันก็คือ N อยู่ใน M เป็นส่วนหนึ่งของ M คือเป็นสับเซตของ M มันเมื่อ union กันแล้วก็ N union M แล้วก็คือได้เซตอะไรนั่นเอง เซต M นั่นเองนะครับ อันนี้คือ union นะครับ จะไปลงลึกอีกทีก็ตรงแบบฝึกหัดนะครับ ตอนนี้ก็คืออธิบายให้เข้าใจกันว่าการ union คือการ เอาหมดเลยนะครับ ต่อมา intersect นะครับ intersection คำว่า intersection คืออะไร intersection ก็คือเขียนแบบนี้นะครับ คือการสร้างเซตใหม่ที่เกิดจากสมาชิกของ A และ B นะครับ ที่เอามาจาก เซต A และในขณะเดียวกันก็เป็นเซต B นะครับ พูดง่ายๆว่า intersection คือเอาที่เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ซ้ำกัน ทับกันนะครับ นะครับ โอเค ลองดูตัวอย่างนะครับ เซต A ดูตัวอย่างที่ 10 นะครับ เซต A มี 0 1 2 3 เซต B มี 0 3 5 จงหา A intersect B ใครที่ซ้ำกันบ้างครับ ก็มี 0 นี่ซ้ำกัน 3 ครับ ก็ได้ 0 3 แค่นั้นเองนะครับ อย่างตัวอย่างที่ 11 นะครับ เซต A มี 0 1 2 3 B มี 0 3 5 C มี 0 A intersect B ก็ได้ 0 นะครับ ได้ 3 A intersect C นี่ไง 0 ซ้ำ B intersect C ก็มี 0 ซ้ำตัวเดียว โอเคนะครับ คำว่า intersect ก็คือเอาที่มันเป็นไงกัน เหมือนกันซ้ำกันนะครับ ลองดูตัวอย่างที่ 12 นะครับ เซต A 2 3 5 7 เซต B 2 3 5 7 เห็นได้ว่า A B A เนี่ยเป็นสับเซตของ B นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ B intersect กันนะครับ ก็คือได้ A ครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวอย่างที่ 13 นะครับ A กับ B นักเรียนสังเกตดูนะครับ มีใครซ้ำไหมครับ ไม่มีซ้ำเลย ผลลัพธ์ก็คืออะไรครับ เซตว่างนะครับ union เอาหมด intersect เอาอะไรครับ เอาเหมือนกันนะครับ เอาเหมือน ต่อมาเป็น complement complement นะครับ ก็คือเมื่อกำหนดเซต A ที่มี U เป็นเอกภพสัมพัทธ์ครูอธิบายเอกภพสัมพัทธ์นะครับคำว่าเอกภพสัมพัทธ์ก็คือกรอบหรือขอบเขตนะครับ ที่เราต้องการศึกษานะครับ หรือพูดง่ายๆว่า เราจะไม่พูดถึงไม่เอ่ยถึงไม่คิดถึงนะครับนอกเหนือจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือเอกภพสัมพัทธ์นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า universe นะครับ universe โอเค เราอ่านอย่างนี้ว่า A prime นะครับ A prime คือ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ U และ x ไม่เป็นสมาชิกของ A พูดง่ายๆครับนะครับ A prime ก็คือไม่เอา A ครับ เอาอะไรล่ะ ก็เอาที่ไม่ใช่ A นั่นแหละนะครับ ลองดูตัวอย่างที่ 14 นะครับ เขากำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาก็คือ 0 1 2 3 4 5 นะครับ A คือ 0 2 เพราะฉะนั้นหา A prime ก็ไม่เอาแค่ 2 ตัวนี้ครับ พูดง่ายๆก็ไปตัด 2 ตัวนี้ออกจาก U ก็เหลือ 1 3 4 5 นะครับ นี่คือ A prime ครับ A prime เนาะไม่ยากอะไรนะครับ ตรงนี้จะไปเน้นตรงที่แบบฝึกหัดนะครับ อีกอันหนึ่งเราเรียกว่า complement นะครับ complement A ลบ B ครูยกตัวอย่างตรงนี้แล้วกันนะครับ สมมุติว่า A นะครับ เท่ากับ 0 1 2 3 B เท่ากับ 2 3 4 5 ครูจะหา A ลบ B นะครับ นักเรียนดูนะ A ลบ B ครูก็ A มาตั้งครับ 0 1 2 3 อันนี้เขียนตัวอย่างให้ดูให้เห็นเลยนะครับ A ลบ B เอา A ตั้งนะครับ ลบใครออก ลบ B ออก ลบคนที่ไปอยู่ใน B ด้วย คนที่ไปอยู่ใน B ด้วยนะครับ ก็คือไม่ใช่ A อย่างเดียวนะครับ เอาสายเลือด A แท้ๆ คืออะไรเอ่ย ก็คือลบ B ไหนหน้าตาใครเหมือน B บ้าง 0 ไม่เหมือน 1 ไม่เหมือน 2 ดันเหมือน ลบออก 3 เหมือนไหมเหมือน ลบออก เพราะฉะนั้น A ลบ B ก็เหลือแค่อะไรครับ 0 กับ 1ครูลองหา B ลบ A นะครับ B ลบ A B มี 2 3 4 5 นะครับ 2 3 4 5 ลบใครออก ลบ A ออก A เป็นใคร ใครเป็น A บ้าง ใครเป็น A บ้าง ก็ 2 กับอะไรครับ 2 กับ 3 ที่เป็น A เราก็เลยลบทิ้ง เราก็เอาแค่อะไรตัวเดียวครับ เอาแค่ 4 กับ 5 นะครับ เอา B อย่างเดียว B จริง ๆ นะครับ สายเลือด B แท้ๆ นะครับ นี่คือ operation set นะครับ นี่คือ operation set เสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นใบความรู้เรื่องแผนภาพเวนออยเลอร์ จะเป็นตอนต่อไปแล้วกันนะครับ